สวัสดีครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผม ตลาดค้าอาหารทะเลแห้งแปรรูปทุกชนิดครับผมนะครับ ที่ตลาดสดตลาดไทยครับผมนะครับ พบกับร้านเฮียคินลงหมึกนะครับผม จำหน่ายอาหารทะเลของแห้งตลาดไทย24 ชั่วโมงครับผมนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับ เฮียคินลงหมึกครับผมของแห้งตลาดไทย24 ชั่วโมงนะครับผม จะมีของฝากของฝันนะครับผม ของแห้งทุกชนิดครับผมนะครับ อาหารทะเลแปรรูปทุกชนิดครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดสดตลาดไทยนะครับผมนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดลงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับนี่ครับ เป็นตลาดค้าของแห้งอาหารทะเลแปรรูปทุกชนิดนะครับผมของฝากของขวัญ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้าน เฮียคินลงหมึก ของแห้งตลาดไทยบริการ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับร้านเฮียคินไม่เคยหลับครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับนี่ครับผม ก็จะมีปลาหมึกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกกล้วยนะครับผมนะครับ ปลาหมึกแห้งนะครับผม หมึกกระตอยนะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ รวมถึงปลาหมึกแปรรูปนะครับผมนะครับนี่ครับผมหมึกบดนะครับผม สวยสดงดงามเยอะแยะมากมายครับผมนะครับหรือเป็นหมึกทาโร่หรือว่าจะเป็น ของฝากนะครับทุเรียนทอดกรอบนะครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับผมนะครับหรือจะเป็นเมล็ดทานตะวัน เยอะแยะมากมายครับผมนะครับ แคบหมูครับผมนะครับ
มันราคาถ้าเราไปได้
นี่ครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดที่ชอบรับประทานอาหารทะเลแปรรูปนะครับของแห้งไม่ว่าจะเป็นปลาหมึก ปลาเค็มปลาทูมันนะครับผมก็ขอเชิญได้ที่ร้าน เฮียคินลงหมึก ของแห้งตลาดไทยนะครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะครับร้านเฮียคินไม่เคยหลับนะครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังเยอะแยะมากมายมีร้าน โฮชิอิกะครับผมนะครับนี่ครับผม จำหน่าย อาหารทะเลแปรรูปทุกชนิดเช่นกันนะครับผม นี่ครับผมนะครับ สวยสดงดงามหน้าตาน่ารับประทานทุกอย่างเลยครับผมนะครับ รวมถึงร้านตองครับผมนะครับอันนี้ร้านตองนะครับผมนะครับ จำหน่ายอาหารทะเลแปรรูปของฝากของขวัญนะครับผมนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ ตลาดสดตลาดไทนะครับผมมีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนี่ครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หมูฝอยนะครับผมหมูสวรรค์นะครับผมเยอะแยะมากมาย แคบหมูครับผมนะครับหรือว่าจะเป็นนี่ครับผมนะครับมะม่วงหิมพานต์ถั่วนะครับผมถั่วอบถั่วคั่ว นะครับผม ร้านโตไวตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับผมจำหน่ายอาหารทะเลแปรรูปทุกชนิด รวมถึงของฝากของขวัญนะครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นผลไม้นี่ครับผมนะครับ ผลไม้ก็จะมีมะยมนะครับผมมีสตรอเบอรี่มีเชอร์รี่นะครับผม มีพุทรานะครับผมมีมะขามนะครับผมมีบ๊วยครับผมเยอะแยะมากมายนี่ สดสดงดงามหน้าตาน่ารับประทานทุกอย่างครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้าน อ่าวไทยครับผมนะครับ จำหน่ายขายปลีกและขายส่งครับผม อาหารทะเลแห้งแปรรูปทุกชนิดนะครับผมนะครับนี่ครับผม ไม่ว่าจะเป็น ปลาหวานปลาเค็มนะครับผมปลากรอบปลาแก้วครับผมนะครับ ปลาทูมันนะครับผมปลาทูเค็มปลาทูมันตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยครับไซส์บิ๊กๆปลาทูหอม นะครับผมแพ็คละนะครับผมแพ็คละ110นะครับผมนะครับ นี่จะเป็นปลาอินทรีนะครับผมปลาอินทรี นะครับผมแพ็คเรียบร้อยนะครับปลาหวาน ปลาโอนะครับผมนะครับปลาอินทรีครับผมนะครับ สวยสดงดงามปลาหมึกนะครับผม หมึกกระตอยหมึกแห้งหมึกกล้วยนะครับผมนะครับ ปลากรอบนะครับผมมีเยอะแยะมากมาย นี่ร้านเจ๊หมวยครับผมนะครับ เจ๊หมวย จำหน่าย อาหารทะเลแปรรูปนะครับ ของแห้งทุกชนิดครับผมนะครับ ของโชห่วย นี่จะเป็นกุนเชียงนะครับผมกุนเชียงหมูยอนะครับผมแคบหมู เยอะแยะมากมาย ตลาดสดตลาดไทนะครับผมจำหน่ายอาหารทะเลแปรรูปของแห้งของฝากของขวัญทุกชนิดครับผมเยอะแยะมากมาย มีทั้งหมด1 2 3 ซอยนะครับผม3 ซอยใหญ่ๆ ใหญ่มากเยอะมาก อาหารทะเลแห้งแปรรูปทุกชนิดและของฝาก นะครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดต้องการของฝากของขวัญจะซื้อไปกินซื้อไปขาย ซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ตลาดสดตลาดไทนะครับผม มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับผมนะครับนี่ครับผม ร้านคุณกุ้งแคบหมูนะครับผมร้านเจ๊สีอาหารทะเลแห้ง แปรรูปทุกชนิดนะครับผมร้านเฮียคินลงหมึกนะครับผม ร้านอ่าวไทยครับผมร้านเจ๊หมวยนะครับผมนะครับ เยอะแยะมากมายครับผมจำหน่ายปลาทูเค็มปลาอินทรีปลาโอนะครับผมนะครับปลาหมึก ปลากรอบนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามเยอะแยะมากมายบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผม ช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าของแห้งอาหารทะเลแปรรูปทุกชนิดนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทครับผมนะครับนี่ครับผม จำหน่ายขายปลีกและขายส่งบริการ 24 ชั่วโมงครับผมนะครับตลาดไทไม่เคยหลับนะครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง FC ทั่วประเทศไทยแล้วก็ FC ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ FC ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
来鸡娃吗？
แอปเคยลงมาคุยกับดาวเหรอ